สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของมือถือรุ่น Xiaomi Redmi แล้วก็รุ่น Poco นะครับ วิธีการเปิดนะครับ ขั้นแรกไปที่การตั้งค่าของมือถือเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดรัวๆตรงคำว่าเวอร์ชัน MIUI ตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นข้อความนะครับ กดรัวๆเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ ตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว ก็แสดงว่าเราเปิดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดย้อนกลับเลยนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่าตัวเลือกโหมดนักพัฒนาตรงนี้ครับ นี่นะครับ ตัวเลือกโหมดนักพัฒนานะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับในหน้านี้นะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็ไล่อ่านทีละอันนะครับ แล้วก็อยากตั้งค่าตัวไหนนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ พวกนี้นะครับ พวกอัตรา refresh พวกนี้นะครับ แล้วก็พวกทับซ้อนบนหน้าจอพวกนี้นะครับ เราก็สามารถมาตั้งค่าได้ตามต้องการนะครับ อย่างเช่นพวกอัตราเคลื่อนไหวพวกนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ต้องการที่จะปิดนะครับ ให้เรานะครับสามารถปิดตรงสวิตช์นี้ได้เลยนะครับ ตัวเลือกนักพัฒนาตรงนี้นะครับ ให้เรากดสวิตช์ปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการปิดโหมดนักพัฒนาแล้วนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้ครับ วิธีการเปิดแล้วก็ปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ของมือถือรุ่น Xiaomi Redmi แล้วก็รุ่น Poco นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ